สวัสดีครับผม กลับมาอีกแล้วกับเล่านะครับ Saint Seiya The Lost Canvas เล่มที่ห้านะครับ อ้างว้างเดียวดาย เริ่มเล่มมานะครับผมก็จะเริ่มกับอัศมิถานะครับที่กำลังปลุก พลังให้กับผลของต้นมฤตกะพฤกษาอยู่นั่นเอง ซึ่งในตอนนี้นะครับพวก เทนมะเอยยูซึริฮะแล้วก็ยาโตะเองเนี่ย ก็ พยายามสู้กับพวกสเปกเตอร์ที่เข้ามาที่จามิลที่จะแบบว่ามาขัดขวางการทำพิธีในครั้งนี้อยู่ครับ ซึ่ง ในระหว่างที่กำลังสู้อยู่นั้นน่ะ ทุกคนก็ได้รู้สึกถึงพลังคอสโมที่มหาศาล อย่างที่เราบอกไปครับครั้งที่แล้วอาซิมิทาเป็นคนบอกเองว่าพวก Gold Sense น่ะมันจะมี Seven Sense หรือสัมผัสที่เจ็ดที่ทำให้พวกตัวเองอ่ะเหนือกว่าคนอื่น แต่อาซามิถาคือก้าวกระโดดกว่านั้น คือตัวเองล่วงรู้ถึงสัมผัสที่แปดได้นะครับ แล้วก็ใช้พลังทั้งหมดในการปลุกพลัง มันจะมีการ playback กลับมานิดหน่อยครับ กับเรื่องอาเทนากับอาซามิถานะครับ ซึ่ง ตัวของอาซามิถาเนี่ยจะมี ประเด็นในการคิดอยู่เรื่องหนึ่งมาตลอดเวลา ซึ่งเราจะบอกไว้แล้วว่าในครั้งในเล่มที่แล้วเนี่ยอาซามิถายังเป็นคนยังเป็น Gold Saint ที่ยังถือศาสนาพุทธอยู่ อาซามิถาจะมีการคุยกับเคียวโกว่าแบบทำไมอ่ะทำไมอาเทนาเป็นถึงเทพอ่ะต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดเป็นมนุษย์ ทำไมต้องแบบยอมลดตัวลงมาเป็นมนุษย์เพื่อเป็นทุกข์อยู่อย่างนี้ เพื่อยังทำมานั่งทำสงครามอะไรอย่างนี้ ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เรื่องของตัวเทพีเองที่จะต้องมาอะไรประมาณนี้นะครับ ในอาเทนาตอนนั้นเนี่ยต้องบอกกันว่าอาเทนาเพิ่งมาอยู่ใน Sanctuary ได้ใหม่ๆนะพอมาอยู่ได้ใหม่ๆเสร็จปุ๊บ ตัวของ อาเทนาเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาก็เด็กอ่ะก็ซนนิดนึงนะครับก็เดินไปเรื่อยครับถือกระทาแล้วก็เดินไปเรื่อย เดินไปจนถึง ปราสาทของอัศมิตานะครับที่อยู่นะปราสาทราศีกันนั่นเองพอเข้าไปเสร็จปุ๊บ ก็จริงๆอาเทนาเนี่ยเห็นอาสมิตานั่งสมาธิอยู่ก็ประมาณว่าเออก็จะเดินแบบเดินผ่านไปเฉยๆไม่ได้พูดอะไรอาสมิตาก็เป็นฝ่ายที่ทักอาเทนาก่อนแล้วก็แบบเอ้ยอาเทนาก็ตกใจ หลับตาอยู่แล้วทำไมถึงรู้ล่ะอะไรเงี้ยคืออาสมิตาบอกเอ้ยมันไม่ได้หลับตาแบบอาสมิตาเกิดมาตาบอดอยู่แล้ว ไม่ใช่คนที่แบบอ่ามองเห็นได้ปกติแต่ว่าสามารถสัมผัสหรือล่วงรู้ได้ว่ามีใครเดินเข้ามา และแล้วก็มีบทสนทนาระหว่างอาสมิตากับอาเทนานิดนึงว่าแบบ ทำไมถึงต้อง กลับมาเป็นมนุษย์เพื่อเวียนแบบมาทนทุกข์แบบในชีวิตมนุษย์อย่างนี้ด้วยอาเทนาก็ตอบไปว่า อาเทนายอมเป็นทุกข์นะเพราะการที่เป็นทุกข์อะ ทำให้ยืนยันได้ว่าตัวเองอะยังไม่ลืมคำมั่นสัญญาซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ เป็นประเด็นให้สำหรับตัวอัสมิตาเองนะครับตัดกลับมาครับที่เวลาปกติ อัสมิตาเอง ก็ มีพลังของอาสมิตาเนี่ยโพยพุ่งออกมาจากปราสาทที่จามิลครับพอพุ่งออกมาเสร็จปุ๊บต้มกระเด็นออกมาพร้อมกับลูกประคำ ที่เป็นผลจากต้นเมล็ดตะกะพฤกษากลายทำเป็นลูกประคำสำเร็จแล้วพอทำสำเร็จปุ๊บนะครับอาสมิตาก็เอาออกมาครับแล้วก็อาสมิตาก็ได้ลืมตาขึ้นแล้วก็ มองหน้าเทมมะแล้วก็บอกว่าเออเทมมะ ดูเด็กกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยนะเออคือแบบ อย่างที่บอกไปในเล่มที่แล้วว่าอาสมิตาเห็นแต่มันเห็นเป็นเงาลางๆมันไม่ใช่แบบคนที่กึ่งตาบอดอ่ะคือมันเหมือนแค่จับพลังงานได้แต่ว่าไม่รู้ว่าหน้าตาจริงๆเป็นยังไงและหลังจากนั้นอาสมิตาก็หายไปครับเหลือไว้เพียงแค่เกาะของราศีกันหรือเกาะของเวอร์โก้เนี่ยอยู่พร้อมกับลูกประคำที่ แลกมาด้วยพลังทั้งหมดของตัวอาสมิตานั่นเองนะครับและทีนี้ หลังจากเนี้ยเหล่าสเปกเตอร์ที่ตายก็คือจะตายจริงแล้วจะไม่มีการฟื้นขึ้นมาแล้วเพราะว่าลูกประคำจะเป็นลูกประคำกักวิญญาณของเราสเปกเตอร์พวกเนี้ยเอาไว้นะครับก็เป็นการเสียสละของ โกเซนอีกหนึ่งคน ตัดกลับมาที่ Sanctuary นิดนึงครับที่ Sanctuary เนี่ยเหล่าสเปกเตอร์ที่มากับมีนอสนะครับถ้าจำสอง part ที่แล้วได้ย้อนกลับไปดูกันได้นะครับมีนอสเนี่ยที่พาลูกน้องมาแล้วก็มาโดนดอกไม้ของอัลบาฟิก้าตายหากันไปเป็นแถบๆนะตัวมีนอสเองก็ได้เสียชีวิตในตรงนั้นไปแล้วนะครับแล้วก็พวกลูกน้องเองเนี่ยก็ตายแบบกระจัดกระจายอยู่ครับแต่ทีเนี้ย ไอเหตุการณ์เนี้ยมันจะเกิดขึ้นระหว่างมันจะค่อมๆกับเหตุการณ์ที่เวอร์โก้มาทำลูกประคำทำให้ตอนนั้นเนี่ย ในเขต Sanctuary อ่ะพวกสเปกเตอร์ยังลุกขึ้นมาได้อยู่นะครับ ทอรัสอังเดบารันนะครับก็ ต้องบอกว่าแอสการ์ดแล้วกันเพราะว่าตัวใหม่จะชื่อว่าอังเดบารันเหมือนกันแต่จริงๆอ่ะในเนื้อเรื่องเรื่องนี้ แอสการ์ดก็บอกว่าให้เรียกตัวแอสการ์ดว่าอังเดบารันไปเลยนะครับแต่ก็ขอเรียกว่าแอสการ์ดแล้วกันจะได้แบบไม่ทับกับภาคหลักทอรัสแอสการ์ดนะครับก็ได้แบบเดินอยู่รอบๆ Sanctuary คือถ้าพวกสเปกเตอร์ฟื้นขึ้นมามันก็อัดให้ตายใหม่นะครับคือฟื้นกี่รอบทอรัสก็อัดให้ตายใหม่ไอ้เหล่าสเปกเตอร์ที่มาพร้อมกับฝั่งของมีนอสนั่นน่ะก็โดนเก็บนะพอโดนเก็บเสร็จปุ๊บนะครับโดโกก็มาบอกกับตัวของอัสการ์ดว่าเออแบบ มาคุยกันนะครับว่า แบบเออเนี่ยเดี๋ยวพวกซิลเวอร์เซนก็จะมาช่วยแล้วนะอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีบทสนทนากันเล็กๆน้อยๆครับแล้วก็อัสการ์ดจะพูดขึ้นมาว่าตอนเนี้ยสงครามศักดิ์สิทธิ์เพิ่งเริ่มต้นขึ้นแท้ๆอัลบาฟิก้าตายแล้วก็ อาสมิถาเองก็ได้ฟังจากโดโกแหละว่าอาสมิถาไปที่จามิลแล้วก็บอกที่นั่นน่าจะเป็นที่ตายของตัวเองเหมือนกันซึ่ง สงครามเริ่มไม่เท่าไหร่โกเซนตายไปสองคนมันคือค่อนข้างเรื่องใหญ่นะครับ ตัดกลับมาที่คนหนึ่งครับถ้าจำกันได้คางอาโฮะนะครับคางอาโฮะเองครับ เรียกได้ว่าบินมาเลยบินมาอย่างรวดเร็วนะครับบินมาถ้าใครจำจากตอนนั้นได้ช่วงที่มีนอสมาบุกอ่ะคางาโฮะจะไปหาฮาเดส และคางาโฮะเองอ่ะก็แบบพอพวกมีนอสไปแล้วอ่ะคางาโฮะจะบินตามมานะครับและคางาโฮะเองก็มาถึง Sanctuary จนได้ครับพอมา landing ถึง Sanctuary ปุ๊บ นะครับตัวของคางาโฮะเองเนี่ย ก็ได้เจอกับตัวของทอรัสนะครับ เจอกับอัสการ์ดครับ ก็มีการ ต่อสู้อัสการ์ดจริงๆเป้าหมายของคางาโฮะอ่ะ ไม่ใช่ทอรัส แต่คือเป้าหมายคางาโฮะคือจะมาซัดกระโดโกนะครับก็มาครับแล้วก็มีการต่อสู้กันจริงๆในการต่อสู้นี้ขอพูดนิดนึงว่า อย่างที่เราบอกว่าเราจะไม่ลง detail ว่าต่อสู้ใช้พลังอะไรอย่างนี้แต่ในการต่อสู้ครั้งนี้ ทอรัสอ่ะ เหมือนว่าจะ พยายามพูดกับคางาโฮะคืออันอันดับแรกเลยนะที่มาคือคางาโฮะไม่ได้บอกว่าตัวเองชื่ออะไร พอไม่ได้บอกว่าตัวเองชื่ออะไรอ่ะทอรัสจะบอก เนี่ยจะมาสู้กันอ่ะมึงไม่บอกชื่อว่ามึงชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็แบบกระทืบกันไปกระทืบกันมานะครับจนแบบทั้งคู่อ่ะยอมบอกชื่อกันนะทั้งฝั่งคางาโฮะทั้งฝั่งของอัสการ์ดก็บอกชื่อกันและเสร็จปุ๊บ นะครับก็ทำการต่อสู้กันต่อไปเรื่อยๆตัดกลับมานิดนึงคนนี้มันจะมีบทบาทสำคัญแล้วมันต้องพูด อัสการ์ดอ่ะหรือว่าทอรัสเนี่ยมีลูกศิษย์สามคนนะครับ อ่า รวมลูกศิษย์สามคนเนี่ยเราขอลง detail แค่คนเดียวแต่ให้รู้ว่ามีลูกศิษย์สามคนละกัน ก็คือเทเนโอนะครับเทเนโอคนนี้เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งของทอรัสครับทั้งสามคนเนี่ยเอาจริงๆอ่ะ เรียกได้ว่าฝึกมาพร้อมๆกันแต่ว่าความเก่งของทั้งสามคนเนี่ยตัวเทเนโอถือว่าโดดเด่นที่สุดในบรรดาลูกศิษย์ทั้งสามคนของทอรัสนะครับก็ปกติเนี่ยทอรัสเนี่ยหรือว่าอัสการ์ดจะมาช่วยฝึกทั้งสามคนเป็นประจำก็คือถ้าว่างจากการทำงานของตัวเองก็จะมากลับมาฝึกทั้งสามคนครับทั้งสามคนเนี่ยจะเป็นผู้ชายสองนะครับแล้วก็ผู้หญิงหนึ่งแล้วผู้ชายคนหนึ่งจะเป็นจะอายุน้อยกว่าเทเนโอก็คือตัวจะเท่าประมาณแค่อกเทเนโอเองนะแล้วก็ฝึกนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเทเนโออ่ะถึงยังไม่ได้เป็นเซนนะแต่ก็แบกเสาปูนอันใหญ่ๆขึ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็คำสอนของตัวของอัสการ์ดเองอ่ะจะบอกไว้เสมอว่าสงครามศักดิ์สิทธิ์มันเริ่มขึ้นแล้วนะแต่ถ้า ไม่ไหวกับการสู้อ่ะไม่เป็นไรแต่ขอแบบว่าให้เป็นคนที่แบบคิดช่วยเหลือคนอื่นบ้างมีจิตใจเมตตาต่อคนอื่นบ้างไม่ใช่แบบ เอาชีวิตรอดด้วยตัวของตัวเองไปอย่างเงี้ยเออคือแบบให้ให้มองเห็นคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นคำสอนที่อ่าทั้งสามคนได้รับจากอัสการ์ดแล้วก็หลังจากที่การต่อสู้นั้นเริ่มปุ๊บก็มีหนึ่งในกลุ่มนี้แหละบอกเฮ้ย รู้สึกถึงคอสโมได้ แล้วมันเป็นรู้สึกว่าเป็นคอสโมของทางอัสการ์ดด้วยนั่นเองนะครับตัดกลับมาครับที่ทอรัสอัสการ์ด อัสการ์ดครับก็ยังสู้กับตัวของคางาโฮะอยู่นะครับซึ่งเรียกว่าซัดกันนัวเลยทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างเจ็บครับ ต่างคนต่างเจ็บจริงๆนะเพราะว่าซัดกันไปซัดกันมาใช้ท่าใหญ่กันไปกันมานะครับจน อ่าคางาโฮะเองก็งัดท่าไม้ตายออกมาครับปล่อยโอ้โหจริงๆเนี่ยทอรัสเนี่ยท่าของเขาถ้าจำกันได้ก็คือท่ากอดอกนะครับเกรทอนเกรทอนเนี่ยจะไม่ได้ปล่อยมือออกมาเลยจะเหมือนยืนกอดอกแล้วก็อัดอ่ะ คางาโฮะเป็นคนแรกๆที่ทำให้อัสการ์ดอ่ะปล่อยมือออกจากออกปล่อยมือออกจากท่ากอดอกอ่ะ แล้วก็โจมตีกันไปโจมตีกันมาครับทีนี้ ก็ ปล่อยคางาโฮะก็ได้ปล่อยท่าใหญ่ออกมาครับแล้วก็มีคนหนึ่ง ที่รู้สึกก็คือโดโกโดโกก็รู้สึกได้ว่าเฮ้ย พลังคอสโมอันเนี้ยมันเหมือนที่อิตาลีเลย มันเหมือนมันเคยเจอมารอบหนึ่งแล้วถ้าจำกันได้คือโดโกเป็นคนที่ซัด หมัดมังกรโลซันนะครับร้อยมังกรสยบโลซันใส่ฮาเดส แล้วก็ตัวของคางาโฮะมารับแล้วก็ฮาเดสเฉี่ยวไปที่คางาโฮะมาโมโหอ่ะเพราะมันโมโหโดโกว่าทำให้ฮาเดสมีบาดแผลนะแล้วก็ตัวของโดโกเองอ่ะก็รีบมาครับมาที่อ่ามาที่จุดที่รู้สึกสัมผัสถึงคอสโมได้ ตัวของคางาโฮะเองครับก็ เรียกได้ว่า ไม่ยอมแพ้อัสการ์ดเหมือนกันจริงๆทั้งคู่เก่งพอๆกันเลยนะ จะเรียกได้ว่าตัวของคางาโฮะเนี่ยเป็นมันจะมีสามคนที่เก่งที่สุดของสเปกเตอร์ในยมโลกใช่ไหมฝีมือคางาโฮะอ่ะ พอๆกับคนนั้นเลยครับแล้วก็ปล่อยพลังครับคางาโฮะได้ปล่อยท่าใหญ่กว่าที่เคยปล่อยมาครับจน อัสการ์ดเนี่ยนิ่งไปเลยแล้วก็เป็นท่าที่ทำให้อัสการ์ดเนี่ยบาดเจ็บหนักมากๆครับ จากนั้น ตัวของโดโกมาถึงครับพอโดโกมาถึงปุ๊บโดโกซัดเลยครับโดโกบอกเฮ้ยแบบมึงทำทอรัสตายอะไรอย่างเงี้ยคือเอาจริงๆโดโกก็แบบค่อนข้างจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าเจ้าตัวคางโฮะเท่าไหร่ตั้งแต่เจอกันครั้งที่แล้วแหละนะครับจริงๆด้วยความเป็นลูกน้องฮาเดสด้วยนะ แล้วก็ตัวของอัสการ์ดเองก็บอกเฮ้ยโดโก อย่าเพิ่งมายุ่ง มัน มันยังตัวเองยังไหวอยู่นะแล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งมาก็คือกลุ่มลูกศิษย์ของอัสการ์ดนี่แหละ นะครับบอกเออแบบ มาแบบเออท่านอัสการ์ดถ้าแบบถ้าไม่ไหวก็พออะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าอ่าก็พูดขึ้นมาแล้วมันจะมีการ trigger ขึ้นมานิดนึงนะครับ ตัวของเทเนโอเนี่ยน่าจะเป็นคนพูดนะถ้าจะไม่ผิดว่าไม่อยากให้ท่านอัสการ์ดตาย นะครับและทีนี้ปุ๊บมันก็จะมีการ flashback มานิดนึงของตัวของ คางาโฮะเนี่ยคางาโฮะเหมือนว่ามีน้องอยู่คนหนึ่งนะครับแล้วก็บอก แล้วมันจะเป็นแค่จริงๆอ่ะถ้าในหนังสือการ์ตูนมันเป็นแค่สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเดียวเองบอกว่าไม่อยากให้พี่ต้องเจ็บตัว เออแค่นั้นเองมันเหมือนว่ามันคิดถึงเรื่องของตัวเองในอดีตขึ้นมาครับแล้วก็ อ่าโจมตีกันโดยครั้งนี้ อ่าทอรัสโจมตีด้วยท่าใหญ่ของตัวเองบ้างนะครับ นะก็ เรียกได้ว่าโจมตีปุ๊บ ตัวของ อ่าพอธาตุโจมตีมันหายไปอ่ะตัวของคังอาโฮเองอ่ะ โมโหเลย โมโหเพราะว่าอาสการ์ดอ่ะไม่ยอมใช้พลังทั้งหมดโจมตีเหมือนปล่อยไปครึ่งกลางๆอ่ะแล้วก็ถามว่า ทำไมถึงแบบไม่ใช้ให้มันเต็มที่อ่ะ ก็อาสการ์ดก็บอกว่าเพราะว่าคังอาโฮไม่ใช่คนเลวคังอาโฮอ่ะ เป็นคนดีทุกคนแม่งอึ้งเลยแบบเฮียโดโกปวดหัวเลยกูสู้มาทำไมกูสู้มาตั้งนานก็ ก็หลังจากนั้นครับ ตัวของคังอาโฮอ่ะก็ไป เออคือ ในส่วนลึกๆของอาสการ์ดตั้งแต่การต่อสู้ที่เจอกันมาในในตอนเนี้ย อาสการ์ดพยายามถามพยายามพูดนู่นพูดนี่กับตัวคังอาโฮอ่ะ ถ้าคังอาโฮหวังประสงค์ร้ายจริงอ่ะคังอาโฮจะไม่ได้โผล่มาในรูปแบบนี้ คือคังอาโฮอ่ะมาเพราะว่ามีความแค้นที่ว่าโดโกไปทำให้สิ่งที่มันยึดเหนี่ยวจิตใจอ่ะ เป็นแผลเฉยๆมันก็เลยอยากกลับมาแก้แค้นแต่ตัวจริงๆมันก็ไม่ใช่คนที่ชั่วร้ายอะไรขนาดนั้นสิ่งมันเป็นสิ่งที่อัสการ์ดสัมผัสจากตัวของคังอาโฮได้นะครับตัดกลับมาครับผมที่ห้องของเคียวโกครับ ตัวของอัสการ์ดเองก็มารายงานการต่อสู้ครับแล้วก็เคียวโกบอกโอ้โห หนักนะเนี่ย สภาพนี่แบบเละเทะเลยโจมตีกันมาเละเลยนะครับเรียกได้ว่า ย่อยยับทั้งคู่แล้วก็มีเสียงออกมาครับจากทางอาจากทางหลังม่านอีกทางหนึ่งนะครับบอกโอ้โหใครกันที่แบบทำให้ ท่านแบบเจ็บหนักขนาดนี้ได้ท่านอัสการ์ดนั่นคือซาจิทาเลียสชิจิฟอสนะครับชิจิฟอสครับเป็นโกเซนราศีธนูนะครับซึ่ง เป็นจะบอกว่าเป็นคนที่ดูแลอาเทนาโดยตรงก็ได้เพราะว่าชิจิฟอสเป็นคนหาอาเทนาเจอ นะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะอยู่ในเล่มต่อไปเดี๋ยวจะไปดูเนื้อเรื่องตรงนั้นกันชิจิฟอสก็ออกมาครับแล้วก็ทีนี้ ตัวของอัสการ์ดเองนะครับก็ รายงานเคียวโกอะไรเสร็จก็เดินไปกับชิจิฟอสครับเดินไปก็ถามชิจิฟอสว่า เนี่ยแบบอาเทนาเป็นไงบ้างนะครับก็แบบต้องรับภาระในการเปิด เอ่อเปิดอาณาเขตของเวทมนต์เอาไว้เพื่อไม่ให้สเปกเตอร์ฟื้นคืนชีพแต่คงรับภาระอะไรหนักมากเลยหลังจากที่เดินไปสักพักครับก็มีเสียงฟ้าผ่าเปี้ยงครับผมทั้งชิจิฟอสทั้งอัสการ์ดก็ได้ยินและรวมถึงตัวอาเทนาด้วยครับก็ได้ยินครับพอฟ้าผ่าเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นนะครับก็มีฮาเดสปรากฏกายขึ้นมาซึ่งตอนที่ฮาเดสปรากฏกายอ่ะอาเทนายัง อาเทนาหรือซาชายังเรียกฮาเดสอ่ะว่าพี่เลย นะครับแล้วตัวฮาเดสก็บอกข้าไม่ใช่พี่ของเจ้าข้าคือ อาราชาแห่งยมโลกฮาเดส ก็จบไปแล้วผมกับเล่มที่ห้านะครับเล่มนี้ถือว่า เสียโกเซนไปอีกหนึ่งคนนะครับกับอัสมิถานะครับที่จริงๆเหมือนจะตายแต่เล่มที่แล้วละแล้วก็เป็นการเปิดตัวโกเซนใหม่หนึ่งคนนะครับกับอาซาจิทาเลียชิจิฟอร์สครับเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเล่มหกมาในเร็วๆนี้แน่นอนก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ